โอ้โห ตัวละครใหม่ เขียนบอกว่าตัวแรกที่มีถึงสองทักษะแบบผสม อ่ะ มันคืออะไร เดี๋ยวคอยไปอ่านดูใน สารานุกรมนะครับ อ่ะ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งใน ไลน์เกมเศรษฐีนะครับ ก็มีอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ ตามหน้าปกที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เลย ก่อนที่จะไปดูวิธีหานะครับ เรามาดู อันนี้ก่อน เรามาดูความสามารถก่อนนะครับ ว่าความสามารถมันคืออะไรนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่นะครับ อ่ะ มาดูจี้ติดตัวก่อน จี้ติดตัวคือเมื่อตกเมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ นะครับ หลังจากจ่ายค่าผ่านทางสะสมทีละ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล โหโหดอยู่นะ ความสามารถโหดอยู่นะ ซึ่งความสามารถเนี้ยเหมือนกับตัวเทพีอูดเลยนะครับ แต่ต่างตรงที่คือ มันจะไอของเทพีอูดเนี่ยจะไม่เป็นแบบเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยของเทพีอูดมันจะอยู่ที่ skill นะ ไม่ใช่อยู่ที่จี้ติดตัวเนี่ย เห็นไหมโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ต่างตรงที่คือ ของ ของแอสตาเนี่ยมันจะเพิ่มอัตรานะครับ ส่วน skill นะครับ เมื่อก่อสร้างนะครับ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดสิ่งก่อสร้างเพิ่มหนึ่งหลังนะครับ และเพิ่มค่าผ่านทางคูณสอง สะสมทีละสามเมื่อไม่แสดงผล โอ้โห อันนี้ก็โหดนะครับ ความสามารถเนี้ยเหมือนกับไอ้นี่เลยครับ เหมือน เหมือนเทพีสกูตเลยนะครับ ก็คือเมื่อก่อสร้างเนี่ย อัปเกรดสิ่งก่อสร้างเพิ่มหนึ่งหลัง และค่าผ่านทางสองเท่า นี่ความสามารถเหมือนกันเปี้ย แต่ต่างตรงที่เหมือนเดิมครับ ก็คือ แอสตามันจะเพิ่มอัตรานะครับ รู้สึกว่าตัวแอสตาเนี่ยมันจะสตาร์ทอยู่ที่สามสิบ แต่ตัว เทพีสกูตเนี่ยมันสตาร์ทอยู่ที่สามสิบสาม แต่ ถึงเปอร์เซ็นต์ถึงแอสตาเปอร์เซ็นต์จะน้อยอ่ะ แต่มันก็เพิ่มอัตราไง เออ นะครับ โอ้โห มาดูค่า status ครับ โดยเฉพาะการควบคุมลูกเต๋า เก้าสิบเอ็ด หืม สูงจริงๆ ค่อนข้างโหดนะ โดยเฉพาะจี้ติดตัวเนี่ย มัน มันเป็นความสามารถเหมือนเทพีสกูต เทพี เอ้ย ไม่ใช่ดิ เหมือนเท เหมือนเทพีอูดเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าใส่กล่องบินไปด้วยเนี่ย มันจะทับกันหรือเปล่านะ เพราะว่าไอตัวเนี้ยเหมือนคล้ายๆซองบินครับ แต่เป็นซองบินที่พอมันออกปุ๊บ เราไม่ต้องไปบิน คือเราไปตรงไหนก็ได้ของแผนที่นะครับ มันก็ดูโกงอยู่นะ เออ นะครับ อ่ะ วิธีหาครับ นี่ครับ เพื่อนๆต้องสะหา พวกวัตถุดิบการ์ดพวกนี้ครับ แล้วก็มาสะสมนะครับ ก็จะมีให้หาไอ้นี่ครับ ก็ S มันจะมี S กับ S บวกนะครับ ถ้าอยากได้ S พึ่งเพื่อนๆอยากได้ S บวกกันอยู่แล้วแหละ ใครบ้าจะเอาคาร์ด S อ่ะ เออ ก็ต้องหาการ์ด A บวกพวกนี้ครับ อย่างละใบนะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นการ์ดจิ๊กซอว์ครับ เนี่ยสี่ใบนะครับ ตามนี้เลยจะมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ซึ่งวิธีหาคือมันจะมีอยู่สามวิธีนะครับ ก็คือเปิดจากแพ็กพิเศษ แพ็กพรีเมียม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือนี่ครับ โดยใช้วิธีการรวมการ์ดนะครับ รวมการ์ดนี่คือให้เอาการ์ดวัตถุดิบ A นะครับ พวกนี้อะไรก็ได้ครับ ไปรวมกับการ์ดวัตถุดิบ A ซึ่ง ไม่ใช่รวม A อะไรก็ได้นะครับ ต้องวัตถุดิบการ์ดเหมือนกัน รวมสองอย่างนะครับ อัพให้ตันนะครับ แล้วก็ ก็จะ fix สุ่มนะครับ การ์ดวัตถุดิบ A บวก หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขสี่มันจะ fix สุ่ม ผมว่าต้องมีหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งที่จะหายากอะนะครับ เนี่ยก็ลองไปรวมมันได้นะครับ แต่ขอบอกว่าเพื่อนๆต้องมีวัตถุดิบการ์ดและต้องมีทองเยอะนิดนึงนะครับ อ่ะมาดูแพ็กพิเศษครับ นี่ครับแพ็กพิเศษ ผมโคตรเกลียดเลยแพ็กพิเศษเนี่ย คือแพงยังไม่พอนะ สุ่มได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้อะครับ อ่ะมาดูมันมีโอกาสสุ่มได้อะไรบ้าง นี่ครับ ถ้าคนดวงดีเนี่ยมีโอกาสเปิดได้ตรงๆเลยนะ ก็คือ S บวกเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสสุ่มได้ชิ้นส่วน Puzzle Astra หมายเลข หนึ่งถึงสี่ คลาส A นะครับ สุ่มสักทีดีไหม ผมว่าสุ่มสักรอบหนึ่งดีกว่าครับ ผมจะสุ่มให้เพื่อนๆดูไง ผมจะสุ่มแบบห้าใบนะ คือเสียสองร้อยเพชรนะครับ อ่ะ ผมขอขายการ์ดก่อน ช่องการ์ดจะเต็ม โห ตัวละครเนี่ย ความสามารถค่อนข้างโหดอยู่นะ แต่ จะได้ง่ายหรือยากเนี่ย มันก็ต้อง ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ดีอะนะครับ อ่ะ ขายการ์ดก่อนครับ ช่องจะเต็ม อ่ะ ขายแล้วนะครับ ต่อไปเราไปเปิดแพ็กพิเศษกัน ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ รู้สึกว่าถ้าซื้อแพ็กพิเศษสองร้อยเพชรเนี่ย จะแถมแพ็กการ์ดพิเศษเอาแอสตานะครับหนึ่งใบนะ เป็นแพ็กแพ็กหนึ่งใบเนี่ย แพ็กหนึ่งใบอันนี้เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยนะครับ อ่ะ เปิดเลยครับ โอ้โห การ์ดสมบัติเหนือธรรมชาติแม่งมันยังมา นึกดูดิ นี่ครับ ก็ได้หมายเลข หนึ่ง หมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสามนะครับ เท่ากับว่าคลาส S เนี่ย ผมยังขาดหมายเลขสี่นะครับ แต่ เนื่องจาก S บวกเนี่ย ถ้าไปดูจากไอ้นี่นะ ถ้าไอ้ชิ้นส่วนที่ต้องการ Astra S บวกเนี่ย มัน มันไม่มี S ไง ก็คือให้หาแต่ A บวกสี่ชิ้นเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเอาเพชรเนี่ย ประกาศมายังเดี๋ยวดูก่อน อ่ะ ประกาศน่าจะมาแล้วนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ อ้าวประกาศยังไม่มา อันนี้ล่าสุดเป็นของที่ยี่สิบเอ็ดเพราะว่าเดี๋ยวผมจะดูได้ไงว่า buff เสริมมันคืออะไรเพราะว่าปกติถ้ามีตัวละครตัวใหม่อ่ะมันต้องมี buff เสริมนะครับแบบอัพการ์ดตันแล้ว buff เสริมอยู่ได้ประมาณสิบกว่าวันอ่ะนะครับ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โหต้องหาให้ได้สามใบอะครับถึงจะแลกเป็นกล่องสมบัติระดับพิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องอัญมณีประกายผลึกนะครับ อันนี้ก็นี่ครับถ้าหาถ้าเกิดสะสมทุกๆสามใบนะครับนี่สามารถแลกตามด้านด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ถึงเราจะเอาการ์ดไปขายหรือว่าเอาไปแลกแล้วอะแต่มันก็ยังสะสมอยู่ในนี้นะเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ตามนี้เลย อันนี้คืออะไรเนี่ย เพียงเข้าเกมแล้วรับไปเลยลุ้นรับเพชรการ์ดตัวละครสุดฮิต S ถึง S บวกอ๋อก็คือไอ้นี้จะเป็นรางวัล login ครับก็คือสามารถรับได้ทุกวันเลยนะครับการ์ดพวกนี้นะครับเป็นรางวัล login นะครับ สูงสุดนี่คือเป็นสี่ใบนะสี่ใบนี่คือแลกเป็นแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S ถึง S บวกผมว่าเปิดยังไงก็ได้ S อะนะครับ ถ้าให้แลกนะผมว่าแลกเพชรดีกว่าไหมเพชรมันดูคุ้มกว่าอีกนะเออนะครับหรือจะแลกเป็นกล่องอัญมณีประกายผลึกก็ได้นะก็ลุ้นอัญมณีห้าเหลี่ยมนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ อ่ะดูอีเวนต์เล่นครับ นี่ครับชนะ Triple Line Tourism ก็แจกอยู่นะนะครับก็ลองไปเล่นนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรรีวิวแล้วเนาะ อ่ะผมคงรีวิวไว้เท่านี้แหละก็ตัวละครใหม่ก็มีเท่านี้แล้วนะครับสำหรับความสามารถเนี่ยผมขอบอกว่าค่อนข้างโหดอยู่นะนะครับ โหดพอสมควรแต่ต้องดู buff อีกทีหนึ่งนะว่าถ้าอัพการ์ดตันเนี่ยมันจะได้ buff เสริมอะไรเพราะตอนนี้ที่ผมถ่ายนะเวลาขนาดเนี้ยประกาศมันยังไม่มานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเมื่อตกเมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับหลังจากจ่ายค่าผ่านทางแล้ว นะครับและมันจะเพิ่มทีละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกว่ามันจะแสดงผลนะครับผมว่าถ้ามันออกเนี่ยมันก็ต้องสตาร์ทมันก็จะ reset กลับมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ reset มันก็โกงไปไงนะครับส่วน skill เนี่ย skill ก็เหมือนกับ เทพีสกูตเลยนะครับก็คือเวลาเราสร้างสามหลังเนี่ยถ้า skill มันออกมันก็จะเป็น landmark เลยนะครับ มันก็ดีนะเพราะว่ามันป้องกันกลับไปจุดสตาร์ทเพราะบางทีแบบ ฝ่ายตรงข้ามมันเอาไกด์มาแล้วบางทีเราสร้างสามหลังแล้วกลัวโดนไกด์อ่ะ เราก็ใช้ดักทางโดยใช้วิธีนี้เลยอ่ะคือแบบถ้าจี้นี้ออกมันจะเป็น landmark ให้เลยไงถ้าเราสร้างสามแต่ถ้าเราสร้างสองมันก็จะเป็นสามหลังสร้างหนึ่งหลังก็จะเป็นสองหลังปากธงก็จะเป็นหนึ่งหลังเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะก็คงรีวิวไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับอีเวนต์ประจำวันนี้นะครับเพื่อนๆได้ไม่ได้หรือได้ตัวละครใหม่อะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ขอบอกว่า ใครจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะเออนะครับ ผมจะรวมให้ดูสักทีนี่ไหมแต่ผมว่าไม่ดีกว่าครับเพราะว่า วัตถุดิบการ์ดผมก็ไม่ค่อยจะมีอ่ะเพราะว่าหมดหมดไปหลายอีเวนต์แล้วอ่ะนะครับอ่ะก็รีวิวไว้เท่านี้กันนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ